สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาพบกับช่อง AutoAtom TV นะคะ วันนี้อาโต้กับคุณแม่คุณพ่อพามาที่สวนจตุจักรนะคะนี่เล
ค่ะ อ่าใช่แล้วค่ะ
ย
วันนี้นะคะเราพาพี่ออโต้กับน้องอะตอมนะคะ มาเดินเล่นที่
สวนจตุจักร
สวนจตุจักรนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะไปเดินเล่นกันที่สวนรถไฟ
สวนรถไฟ
สวนจตุจักรเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสวนรถไฟนะคะ
รถไฟนะครับ
นะ ที่นี่ก็จะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินเที่ยวเนาะ
เดินเที่ยวเลย
นี่เป็นครั้งแรกกันนะที่เรามาสวนจตุจักรเนาะปกติเราจะ
ใช่ค่ะปกติเราจะไปฝั่งนู้นนะอันนี้เป็นครั้งแรกที่พาพี่ออโต้กับน้องอะตอมมาที่นี่นะคะอ่ะไปแต่ว่าสิ่งที่ได้จากสวนจตุจักรนะก็คือความเขียวเนาะแล้วก็ความสงบ
ไปฝั่งนู้น อ่ะฮะ เขียว
เขียวสลัม
ที่นี่จะสงบกว่าไหมความรู้สึกก็คือจะสงบกว่าสวนรถไฟ
ใช่มัน
ใช่
เนาะ
สงบกว่า
ต้นไม้จะอยู่ใกล้ๆกันมากกว่าสว่นรถไฟมันจะดูแบบขยายสเกล
ใช ใช่ ถ้าคนที่ชอบแบบว่า บรรยากาศสงบสงบมาเดิน
เดินวิ่งพักอะไรก็มาสวนจตุจักรได้เลย
ใช่นะคะ ได้ได้โอเค
อ่าฮะ โอเคก็
แต่
แต่ไง
feel คือคนที่นี่ก็จะเหมือนแบบสมัครเล่นนิดนึง
อ่ะใช่
คือแบบใส่เสื้อทำงานกางเกงทำงานมาเดินมาวิ่งกันได้เลย
อืมใช่แล้ว
ใช่ไหม มันไม่เหมือนกับแบบฝั่ง
ฟัง
ถ้าฝั่งสวนรถไฟมันจะเป็นแบบจัดเต็ม
จัดเต็มชุดวิ่งนู่นนี่นั่นเต็ม
อืม
ก็คือแบบ หมายความว่าแบบไปเล่นสวนรถไฟแล้วแบบอ้าวเบื่ออย่ามาเดิน walking ก็มาเดินที่สวนจตุจักรได้เลยช้างต่อ
อ่า
อืม
นะแล้วก็ที่นี่ก็จะมีบรรยากาศของรถไฟฟ้า
ใช่แบบมันรู้สึกว่ามันติดเมืองมากเลย
ให้เราผ่านไปด้วยนะ มันติดเมืองมันเป็นสวนที่ติดเมืองนะความรู้สึกก็คือแบบเป็นสวนที่อยู่ในเมืองมากที่สุดเนาะ
อืม
นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปเดินสำรวจรอบๆ
ใช
ดูบรรยากาศว่ามีอะไรบ้าง
สว่น ว่ามีอะไรบ้างนะคะพร้อมหรือยัง
อย่างแรก
อ่าโอเค
พร้อมแล้วถึงเรา
ถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็ใส่แมส
ถึงคนจะน้อยยังไงเราก็ต้องป้องกันด้วยการใส่แมสนะคะ
ใส่แมส ครับ
อะตอมคะขอแมสคุณแม่ด้วยค่ะ
อาตาม ขอแมสนะคะอ่ะไปเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
มาดูเลย
อะตอมพร้อมไหม
พร้อมไหมคะ
พร้อมไหม
พร้อมไหมคะ
มาคะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมคะ
ก็พร้อมค่ะ
อันนี้ดอกจำปา นี่กลิ่นหอมมาก
นี่นี่
นี่พี่โต้ดูนี่
อ่า
ไหนสีเหลือง
ใช่
สิใช่นี่
เป็นโครงเขาเรียกว่าอะไรเป็นซุ้มต้นไม้ซุ้มต้นจำปากลิ่นหอมมากเลย
ใช่ซุ้มโอ้โห
หอมมาก
โอ้ไม่ได้กลิ่นนี้มานานมากแล้วนะ
ใช่แล้วไม่ได้กลิ่นนี้มานานไม่ค่อยได้กลิ่น
ในกรุงเทพนี่แบบ ไม่มีแล้วนะ
นี่เขาเรียกก้านมะยมอ่ะ
มามา อ่ะ
จับได้แต่ไม่หักนะเด็กๆก็ต้องกลัวเพราะว่าสมัยก่อนเขาบอก ตีกับก้านมะยมนี่
ใช่ตีด้วยการมะยมเลย
เพราะทำไมมันถึงเจ็บรู้เปล่า
นี่หนัง
ไม่มันไม่มีหนามเพราะมันเล็ก
มันเล็ก
แล้วมัน
มันกำลังแบบ
พอฟาดเข้าไปมันกำลังแบบ
กำลังเหมาะสำหรับโทษน้อยๆตีมือ
ตีกับก้านมะยม
อันไหนไหนแม่เก็บมันมีไหน
นี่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  นี่ ลองป่ะ
นี่
ไม่ลองอ่ะ
อ่า
นี่นี่
อ่าลอง
เนี่ย
หนูว่ายังเจ็บอยู่เลยแม่
ทดสอบตีโดนตีด้วยการมายงครับ
มาคุณแม่จะลองตีพี่โต้ด้วยการมะยม
เป็นเตาน้ำซิปปุ่มนะ
<laughs> เบาๆด้วย
เบาๆอ่าแล้ว
เนี่ย
มันรู้สึกยังไง
รอมันรู้สึกว่ามันแบบ อยู่ดี
แสบๆคันๆ
อยู่ดีก็แบบปิ๊ด
เจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บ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 
ถ้าสมมติดื้อๆเนี่ยพ่อใช้ก้านมะยมตีได้ไหม
ได้ไหม
ได้
แต่ตีแรงกว่านี้นะ
ตีแรงกว่านี้นะ
ก็ขอลองหน่อย
ไหวไหม เอาคืนเข้าไปวางใต้ต้นคืนเข้าไปเรา มันตกแล้วอือฮะ ไปต่อ ตรงนี้ก็มีโซนออกกำลังกายเหมือนกันเหมือนสวนรถไฟโอ้คนเยอะนะเนี่ยแม่ เนาะ อุปกรณ์ก็น่าจะพอกับอะไรนะ
พี่เขาแข็งแรงมากเลย
โอ้โหโอ้โห คุณน้าก็แข็งแรงมากเลย
แต่ละคนแบบแข็งแรงมาก
อืม
ค่ะก็มี ห้องน้ำนะคะสะอาดสะอาดไว้บริการนะคะเป็นแต่ละจุดๆนะห้องน้ำก็โอเคมากเลยนะ
ใช่ใช่ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำมาตรฐานเหมือนตัว
แล้วก็มีอย่างนี้ด้วยค่ะนี่มาดู
อ๋อมีทางลาด
ทางสำหรับลากสำหรับรถเข็นวีลแชร์อะไรนะเข้าไปได้นะ
รถเข็น ใช่ คือใครเอาแบบคนผู้ป่วยคนวีลแชร์คนแก่มาเข็นกินแบบ
ผู้ป่วยแบบเข็นมา
บรรยากาศเนาะ
นี่นะเนี่ยเข็นเข้าไปได้เลยอ่ะดีนะ
อากาศดีๆใช่ใช่ มีคนลอยๆเหมือนจะง่วงเหรอคะง่วงเหรอคะลูก ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่สวยที่สุดของสวนแล้วนะ
ใช่แล้วก็เย็นมากเลย
อ่าฮะ
เย็นจนไม่ต้องเหนื่อยเลย
เนี่ยอันดับ
เย็นจนเหนื่อยเลยเหรอคะ
ใช่กระโดดเดินมา3 กิโลอ่ะ
โอ้
เมื่อกี้เห็นระยะเขียนว่า3 โลหมายความว่าสวนนี้น่าจะประมาณ3 โลป่ะ
ใช่ค่ะ
ของเลนวิ่งอะนะเนาะ
อ่าฮะ เหนื่อยมาก <laughs> ก็เดินสำรวจมาทั่วแล้วนะคะ ก็เห็นกันแล้วว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะ
ขนาดกระทัดรัดดีนะ
ใช่แล้วค่ะ ก็เหมาะสำหรับการมาวิ่งนะคะ ออกกำลังกายเนาะ
เย็นเย็น
สำหรับผู้ใหญ่เย็นๆนะคะนี่
มันดูกระทัดรัดมากกว่าที่จะเป็นฝั่งสวนรถไฟมากนะ
ใช่ ใช่แล้ว
อันนี้เดินดู soft หน่อย
ใช่แล้ว อากาศเย็นมาก
อ่ะ
โอเคงั้นวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามกับช่องพวกเรา AutoAtom TV ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ออโต้
อาตอม
อะตอม ทีวียี่ bye bye
บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย
bye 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 ได้ไหม bye bye ได้ไหม
บ๊ายบาย
เอาแบบ
บ๊ายบาย
bye bye ได้ไหมลูก
บ๊ายบาย
bye bye
บ๊ายบา
bye bye
ย บ๊ายบาย
ยิ้มแทนยิ้มแทนก็ได้
bye bye ยิ้ม smile
บ๊ายบาย
bye bye หนูงงๆเพราะทำอะไรกัน
บ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบายไง